มีมะเขือเทศรวมกันทั้งหมดกี่ผล ฝั่งนี้มีมะเขือเทศ3ผล และอีกฝั่งมีมะเขือเทศ2ผล 3 และ 2 เรามารวมมะเขือเทศเข้าด้วยกัน โดยการนับกันเถอะ3 4 5 มีมะเขือเทศรวมกันทั้งหมด 5 ลูก 3 บวก 2 รวมกันเป็น 5 ค่ะ มีบล็อกรวมกันทั้งหมดกี่ชิ้น ตรงนี้มีบล็อก 5 ชิ้น และมีบล็อกอีก 3 ชิ้น 5 และ 3 เรามารวมบล็อกทั้งหมดเข้าด้วยกันโดยการนับกันเถอะ 5 6 7 8 มีบล็อกรวมกันทั้งหมด 8 ชิ้น 5 บวก 3 รวมกันเป็น 8 ค่ะ มีวงกลมรวมกันทั้งหมดกี่วง มีวงกลม 5 วง และมีวงกลมอีก 5 วง 5 และ 5 เรามารวมวงกลมเข้าด้วยกันโดยการนับกันเถอะ 5 6 7 8 9 10 มีวงกลมทั้งหมด 10 วง 5 บวก 5 รวมกันเป็น 10 ค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้า และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Matholia Channel ด้วยนะคะ